อร่อยอร่อยอ้าม
อร่อยอร่อยอ้ามอร่อยดี กลับไปถึงบ้านดึกดื่นง่วงนอนพอมาถึงกระปุกทันทีไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันกินทั้งวันจนอิ่มวันพี กูยาวกุ้งกิ้งกินอันนี้ก็ได้ว่าลืมแปรงฟันนี่รีบวิ่งไปทางกระจกสามสี่ห้าหกดูขอสี่คุย ไม่แปรงไม่เห็นเป็นตั้งแต่นี้ไปเลิกแปรงฟันที ในนี้ให้แม่เรา
ก่อนนอนอาบน้ำล้างหน้า
ก่อนก่อนก่อนนอนอาบน้ำล้างหน้าแล้วขึ้นเตียงผมเพราะแล้วว่าตาจีบีได้ยังนะแปรงฟันกินขนมทั้งวันจนอิ่มอ้วนพี
วันหนึ่ง
วันหนึ่งกงกิวันหนึ่งกุ้งยิงปวดก็ให้ดังงานพูดเสียงอูอีโอ้ยโอ้ยหนูปวดฟันทางใครได้ยินบ้างปวด
ใครได้ยินบ้างมาช่วย
ใครใครได้ยินบ้างมาช่วยหนูทีแม่รีบวิ่งเข้ามาจากกุ้งกิงกุ้งอย่าเป็นอะไรคนดีอาปากให้แม่ดูหน่อยยายแล้วกุ้งน้อยทำไมถึงเป็นแบบนี้ กุ๊ก กุ๊กขึ้นแต่งตัวเร็วเร็วเร็วไว้หนูต้องไปหาหมอด่วนจี หมอ
ใจดีบอกว่า
โอ้โอ้หนูเป็นไง
ทำอะไรมานี่ กินขนมและอมลูกกวาด
ไม่ความ ไม่ทำความแอบอาจ
ดูแลให้ดี
ให้ดี
ฟันผุเหงือกบวมอักเสบ
อยาก เลยต้อง
หนูเลยต้องเจ็บ
ฟังแบบนี้
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวหมอช่วย ฟันหนูจะได้หายดี
แต่หนูต้องจำเอาไว้
ก่อนกินอะไรอยู่ให้ทวนทีขนมหวานมีอร่อยอร่อยแต่กินแต่นอนหายจ้าคนดี
กินแล้วอย่าลืม
กินแย่ลืมแปรงฟันทีสองครั้งต่อวันจำไว้ให้ดี
ฟันขาว
ฟันหักขาวสะอาดสดใส ยิ่งกว้างว่าใช้ได้เลยที่นี่
กุ้งกิ้ง รับคำยิ้มร่า หนูขอสัญญาว่านับจากนี้ หนูจะ ขยันแปรงฟัน
เช้าเย็น
หนูหมั่น
ทำเป็นประจำทุกที
ทุกที กุ้งกิ้งไม่ร้องปวดฟัน
ไม่รอ ยิ้มได้จากกันกลมดีดี
เห็นไหมฟันขาวสะอาดตา มาสิมา มาดูฟันหนูสิ
ใส่ผ้าผืนใส่ขาวแบบ
โอเค จบแล้ว
ใส่ผ้าผืนสีน้ำตา
อ่ะยิ้มหวานนะคนอ่านคนเล่านิทานจอมเก่งเลยยิ้มหวาน
ไหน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 ผืนไหนผ้า
สีน้ำตาลก็อยู่ในนี้ไง สีน้ำตาลอยู่นู่น
ไหน
นู่นห้องนู้น